ครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่8นะครับเนาะ วันที่8นะครับพฤษภาคมนะครับ2567นะครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีสิมา ฟันโค้งสุดท้ายนะครับให้พี่น้องเฮานะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ครับบรรยากาศก็ แดดนะครับมื้อนี้นะครับแดดก็เริ่มมีอาการ ฮ้อนมาอีกคือเก่านะครับเนาะ อากาศอุณหภูมิ หลังจากฝนตกนะครับก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะชุ่มเย็นไปอย่างน้อยต้นไม้ก็เขียวขจีขึ้นมา ครับรอบนี้ ลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับของเซียนนาดีนะครับ สิมาฟันตัวใดให้พี่น้องเฮานะครับเนาะมาเบิ่งมาชมไปนำกันเด้อพี่น้อง FC ครับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับอยู่หน้าบ้านสวนนะครับพี่น้อง FC ครับเถียงไร่เถียงนาของเซียนนาดีก็ยังพันแล้วนะครับเนาะ บ้านสวนนะครับยังพันได้แล้ว เพราะว่า สร้างเพิ่นรับงานหลายหมองเนาะครับ เซียนนาดีก็อยากให้เพิ่นมาเฮ็ดให้มันแล้วอยู่นะครับจะได้มี ลมเงานะครับพักผ่อน ครับมื้อนี้นะครับลาวพัฒนานะครับชุดฟันธงเนาะครับเนาะเซียนนาดีสิมาฟันให้พี่น้องเฮา ครับมั่นใจครับเด้อพี่น้อง FC รอบนี้นะครับลาวพัฒนานะครับ สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ <coughs> ชุดจับคู่สีมาบ่มานะครับไม่ได้การันตีนะครับพี่น้อง FC เพียงแต่แค่ตามสูตรของ เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ก็มั่นใจนะครับเนาะว่าตัวเลขสิมา ครับมาเบิ่งมาชมไปนำกันครับพี่น้อง FC ครับวัน ที่8เนาะครับเนาะวันจันทร์นะครับ เป็นวันจันทร์บ่ล่ะพี่น้อง FC เอาเซียนนาดีเบิ่งมือก่อน วันพุธนะครับพี่น้อง FC <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮานะครับ วันพุธที่8เนาะครับเนาะ วันพุธที่8นะครับ ครับอ.เซียนนาดีนะครับ ครับพี่น้อง FC มาครบบนนะครับเนาะ ครับเลข6ตัวนะครับเด้อมาครบบนนะครับ ครบล่างเนาะครับเนาะมาครบบนล่างนะครับ ครับ301นะครับ258นะครับพี่น้อง FC ครับ301 258นะครับ เอาเขาครบ6ตัวให้พี่น้องเข้าเบิ้งจักเถื่อเด้อพี่น้อง FC ครับวิ่งลูดนะครับ ฟันบนนะครับพี่น้อง FC เอาเบิ้งสูตรก่อน ดูสูตรก่อนครับพี่น้อง FC ครับฟันบนที่3นะครับรอง8นะครับเรียกบนมา เป็นยังคือมีตัวร่องนะครับพี่น้อง FC เพราะว่า เลขบนนะครับมันออก3ตัวนะครับ เลขล่างออก2ตัวนะครับพี่น้อง FC จับคู่นะครับฟันบนนะครับพี่น้อง FC ครับเน้นๆครับพี่น้อง FC เน้นๆที่นะครับ 3883ครับพี่น้อง FC เน้นที่3883นะครับชุดจับคู่นะครับ18นะครับ58นะครับพี่น้อง FC 18 58นะครับ เอาอยู่ทงหน้าล่มจักหน่อยได้อพี่น้องสิ จับสูตรไปน้ำก้อนนะครับ18 58นะครับ38ตัวเน้นนะครับเนาะ ฟันล่างนะครับ โอ้ยลมพัด สมุดหนังสือของเซียนนาดีปลิวลงทงหน้าเลยพี่น้อง FC ฟันล่างนะครับ ครับเน้นๆนะครับ ครับเน้นที่0110นะครับ <coughs> เอาเซียนนาดีเขียนพันแล้วเด้อบนนะครับเพอล่มพัดสมุดไปนะครับ เอาขออนุญาตหยุดกล้องแป๊บนึงนะครับเก็บ สมุดแป๊บนึงนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC ล่มจักหน่อยนะครับเนาะ เน้นที่0110นะครับ เอาตัวร่องนะครับพี่น้อง FC 11นะครับพี่น้อง FC 13นะครับ11 13นะครับแล้วก็ <coughs> ล่มจักหน่อย <laughs> ครับ11 13 18 19นะครับพี่น้อง FC ครับส่วนเลขบนนะครับเซียนนาดีเขียนพันแล้วนะครับล่มพัด เอกสารนะครับสมุดไปก่อน เอาเบิ้งสูตรอีกแป๊บนึงนะครับพี่น้องที่ล่มแห้ง บนยังเหลืออีก2คู่นะครับพี่น้อง FC โอ้ยล่มก็เลย89นะครับพี่น้อง FC 89แล้วก็80นะครับพี่น้อง FC ครับที่จริงก็รูด8กับ3ก็ได้นะครับเนาะ8กับ3นะครับพี่น้อง FC เฮานะครับ ตัวเด่นก็คือ8338นะครับ ครับส่วนเลขล่างนะครับฟันล่างที่1นะครับเนาะเน้นๆนะครับ1001นะครับพี่น้อง FC ครับฟันล่างที่0ตัวเดียวนะครับ ที่1ตัวเดียว เอาสิใส่ให้ไหลให้พี่น้องเฮา เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับมั่นใจที่สุดนะครับ <coughs> คือเลขล่างนะครับเนาะที่เซียนนาดี รอบนี้นะครับบนนะครับ มั่นใจเลขวิ่งรูดนะครับพี่น้องเฮา นะครับชุดจับคู่กะ เน้นๆให้พี่น้องเฮานะครับตามสูตรนะครับก็มี3883นะครับพี่น้อง FC เอาใส่ให้ไล่ไว้ให้พี่น้องเฮาก่อน มาครบบนนะครับมี3มี0มี1มี2มี5มี8นะครับ ฟันบนนะครับ3นะครับเน้นๆนะครับพี่น้อง FC ลอง8นะครับ ฟันล่างที่1นะครับ เน้นๆ0110นะครับ เอาเน้นเบิ้ลให้พี่น้องเฮาอยู่นะครับพี่น้อง FC เน้นที่11นะครับ รอบนี้นะครับถ้ามาเบิ้ลก็คือ11นะครับ เอาเน้น2คู่นะครับล่าง ครับเชื่อนาดีมั่นใจที่สุดนะครับก็คือล่างนะครับ บางที่ก็บอกตัวเน้นเด้อพี่น้อง FC ครับ ลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับ คัดสรรมาให้พี่น้องเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันกันมาหลายขึ้นแล้วนะครับเนาะ ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับลาวพัฒนานะครับมาครบบนล่างนะครับ301258นะครับพี่น้องเฮาเอาไปล่องเบิ้งนะครับ301258นะครับเลข6ตัวนะครับ ฟันบนที่3นะครับรอง8เน้นที่3883นะครับ เอาชุดร่องก็บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง FC 18 58 89 80นะครับพี่น้อง FC ส่วนฟันล่างเนาะครับเนาะฟันล่างที่1ตัวเดียวนะครับ เอามันใจแห้งนะครับ ฟันล่าง1ตัวเดียวนะครับ เน้นๆที่1001นะครับกับ11นะครับเนาะ ส่วน13 18 19นะครับพี่น้อง FC ก็หยิบจับลองเบิ้งเนาะครับเนาะ เพราะว่า ขัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะขัดตัวที่เป็นตัวออกได้ที่สุดนะครับมาให้พี่น้องเฮานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีกันทุกคู่ทุกคนมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง โชคโชคมันๆเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ